สวัสดีครับ สวัสดีท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมผ่านช่อง Crypto Technical ครับผม นะครับ วันนี้ก็จะเป็นแผนการเทรดนะครับ ประจำวันที่ 13 เมษายน 2565 พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ครับสำหรับตัว Anchor USDT สำหรับในวันนี้นะครับ ถ้าดูโดยภาพรวมเนี่ยนะครับ เราก็ยังคงเห็นภาพการลงอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นภาพโมเมนตัม นะครับ ที่ยังชี้ชัดว่ามันยังลงอยู่นะครับ แต่ในวันนี้นะครับนะฮะมันก็จะเป็นการที่ชะลอตัว นะครับ ค่อนข้างที่จะชะลอตัวโดยพอสมควรนะครับผม แล้วก็ประกอบกับที่ว่าตัวแท่งเทียนนะครับนะฮะไส้เนี่ยมันยกตัวขึ้น นั่นหมายความว่าแสดงว่าเมื่อคืนเนี่ยนะครับ หรือเมื่อวานเนี่ยนะฮะอาจจะมีช่วง time frame สั้นๆ ที่มันมีการ ทำ rebound ขึ้นมาเป็นขาขึ้นระยะสั้นนะครับผม มาดูในส่วนของตัว time frame 4ราย 4 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามัน คือโมเมนตัมการลงเนี่ยนะครับ มันก็ยังคงเป็นอยู่แต่ว่านะฮะ ตัวสัญญาณ RSI นะครับ มันตัดกับเส้น SMA นะครับของ RSI เนี่ยนะครับ มันควรที่จะไปทิศทางในขาขึ้นครับแต่ปรากฏว่าทำไมฮะ ตัว SMA เนี่ยก็ยังที่จะพุ่งลงอยู่นะครับ ประกอบกับตัว RSI เนี่ยครับ มันตัดขึ้นแล้วก็จริงแต่ว่าก็ยัง มีทิศทางงุ้มลงอยู่นะครับนะฮะก็เป็นการชะลอ นะครับ ซึ่งสัญญาณนี้นะครับ มันก็ขัดกับตัว Awesome Oscillator นะครับ ที่มันบอกว่า ตลาดนะตอนนี้มันจะขึ้นนะครับ แต่ทีนี้มันจะมีการขึ้นและ rebound ขึ้นไปได้หรือไม่นะครับ ตัวแท่งเทียน ตรงนี้นะครับ ก็น่าสนใจ นะครับ น่าสนใจ เนี่ยนะครับทำไมฮะ มันมีแท่งที่เดี๋ยวผมจะซูมชัดๆนะครับ ซูมชัดๆ เอาให้มันเห็นใหญ่ๆหน่อย โอเคนะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ มันจะมี ไส้ของแท่งนี้นะครับ นะเป็นแท่งเนื้อเทียน ยาวๆเลยนะครับ ก็แล้วก็มีไส้นะครับ ตัวไส้เนี่ยนะครับ มันก็มา หยุดที่ตรงประมาณเท่าไหร่เนี่ย 2.13 ดอลลาร์นะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ตัวกราฟหรือตัวราคาเนี่ยมันก็มีการค่อยๆขยับตัวขึ้นนะครับ สูงขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ ลงมานะครับ ทีนี้เนี่ยมันลงมาเนี่ยก็ ระยะของการลงเนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียงกันเหลือเกินนะครับ นะฮะก็เลยมองว่าตรงนี้นะครับใน time frame ย่อยเนี่ยอาจจะเป็น double bottom หรือเปล่า นะครับ ก็คือถ้าเป็น double bottom เนี่ยก็คือจะมีการลงขึ้นมาใช่ไหม เหมือนที่เราพูดกันในคลิปก่อนๆคือมันจะเป็นลักษณะของตัว W นะครับ คือลงมานะครับ ขึ้นไปลงมานะครับ ทำตูดแหลมสองแหลมนะครับ เสร็จแล้วก็พุ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ตัว 5 นาทีนะครับ นะในส่วนของ 5 นาที เนี่ยครับก็ จะเห็น ได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าตรงนี้มันเป็นเหมือนลักษณะเป็น double bottom นะครับ มีการลงไป นะครับ ที่แนวรับ ที่เท่าไหร่เนี่ย 2.13 ดอลลาร์นะครับ เสร็จแล้วก็สวิงตัวขึ้นนะครับ ขึ้นไปอยู่ในกรอบแนวต้าน นะครับ นะเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำไมครับ พุ่งลงมานะครับ พุ่งลงมาในส่วนของ แนวรับอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะมา test ราคาค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ ค่อนข้างใกล้เคียงจุดเดิมเลย ก็อาจจะเป็น จุดที่น่าสังเกตว่าเอ๊ะมันจะเป็น กลับตัวเป็นขาขึ้นได้จริงหรือไม่นะครับผม ทีนี้เนี่ยนะฮะก็ผมก็ให้เป็น โซนการเล่นเนี่ยนะครับ วันนี้ แนวทางในการเทรดเนี่ยนะครับ ตัว Anchor เนี่ยมันก็ นะฮะตัว time frame day เนี่ยครับยังไม่มีสัญญาณใดๆเกิดขึ้นนะครับสำหรับคนที่ เล่น spot นะครับ ต้องการถือยาวนะครับ ยังคงต้องรอไปก่อนนะครับ ใครที่ จะเล่นสั้นนะครับ ใครที่จะเล่นสั้นเนี่ยนะครับ อาจจะอาศัยนะครับตัว โซนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสี นะครับ มันจะมีโซนแนวต้านนะครับ สีแดงกรอบสีแดงนี้นะครับ แล้วก็จะมี ผมให้เป็นโซนแนวรับชั้นที่1นะครับ โซนแนวรับชั้นที่1เอามาสีอะไรดีอะสีส้มแล้วกันนะครับ สีส้ม นะครับ สีส้มนะครับ อันนี้เป็น กรอบตรงนี้เป็นโซนแนวรับชั้นที่1นะครับ เดี๋ยว Fibo เอาออก โอเค มันเป็น Fibo ของวันเก่าวันก่อนนะครับ เอาออกนะครับ ครับ แล้วก็ ผมให้กรอบแนวรับ อุ้ยโอ้โห พลาดละ ครับผมให้กรอบแนวรับเนี่ยอยู่ที่กรอบนี้ครับ นะครับผม กลยุทธ์ก็ยังคงเดิมนะครับเราจะเล่นตามกรอบ เล่นภายในกรอบ นะครับ นะแต่ว่าทีนี้นะฮะ ก็คือว่า จากแผนการเดิมที่เราได้มองไว้เนี่ยนะฮะเรามองไปเมื่อวานเนี่ยนะว่า ตัว Anchor เนี่ยนะครับก็มีภาพการลงอย่างชัดเจนนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับแผนที่เราวางไว้ก็คือว่าใครที่เล่นฝั่ง sell เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยฝั่ง sell ถ้า ไป รอสัญญาณนะครับณช่วงตรงนี้นะครับหรือตรงนี้นะฮะ นะถ้าท่านปิด นะครับหรือถ้าแบบว่าไงท่านรอ จนถึงตรงนี้สูงสุดของมันแล้วนะครับในโซนเกิดขึ้นในโซนพอดีนะครับแล้วท่านปิด ราคาในโซนกรอบแนวรับสีเขียวเนี่ยนะครับ ท่านก็ โอเคนะครับบรรลุเป้าหมายไปแล้วนะครับทีนี้เนี่ยนะครับ ผมยังคงให้น้ำหนักกับการที่เราจะเล่น ฝั่ง future ฝั่ง sell นะครับส่วน spot เนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมนะครับ spot เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอยู่ตรงนี้ครับ นะครับ เงื่อนไขเนี่ยจะมีอยู่สองเงื่อนไขเงื่อนไขที่หนึ่งก็คือว่า นะครับเดี๋ยวผมจะ ลาก trend line นะครับปึ๊บ จริงๆมันน่าจะมี3ด้วยซ้ำนะครับนะฮะ นะครับ น่าจะมี3ด้วยซ้ำเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีกรอบด้วยดีกว่า นะครับ โอเคนะครับมันจะมีกรอบสีแนวต้านสีแดงนะครับ แนวรับสีเหลืองแล้วก็แนวรับสีเขียว นะครับมีอยู่3โซนทีนี้ว่า ถ้า แนวทางที่1นะครับของคนที่เล่น spot นะครับเอาของคนเล่น spot แล้วก็ future ฝั่ง buy ก่อนนะครับ ก็คือว่าทำไมครับอันนี้ราคามัน test เข้ามาแล้วใช่ไหมครับมัน test ตัวเส้นเทรน แนวรับเส้นเทรนขาขึ้นนะครับ แล้วมันก็อยู่ในโซนพอดีถูกต้องไหมฮะ นะครับก็รอจนกว่าทำไมครับ มัน test ลงมาแล้วมันก็เด้งขึ้นไปนะครับแต่ยัง sideway อยู่ก็รอจนกว่าทำไมครับเดี๋ยวผมจะ รอจนกว่ามันจะทำไมฮะ มันจะมีสัญญาณขาขึ้นใช่ไหมครับ นะครับเพราะมันจะต้อง ขึ้นไปนะครับ นะอาจจะ test อยู่ประมาณ กรอบต่ำสุดของ แนวต้านก็ได้นะครับ โซนกรอบต่ำสุดของโซนแนวต้านนะครับหรือว่าภายในตัวโซนแนวต้านก็แล้วแต่นะครับผมเนี่ยครับก็จะเป็นจังหวะที่ท่านสามารถเปิดไม้ sell ได้ นะครับ นะฮะประมาณนี้ นะครับจะเป็นจังหวะที่ท่านสามารถเปิดไม้ sell ได้นะครับแล้วก็เปิดตรงนี้นะครับอาจจะไปปิดช่วงนี้ก็ได้นะครับ หรือปิดช่วงนี้ก็ได้นะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการสังเกตท่านโอเค นะครับแคปจอแคปหน้าจอทันไหมฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลงแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ Undo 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 นะครับโอเคนะฮะอันนี้คือแนวทางที่ 1 ที่ท่านจะเล่น buy นะครับ นะเล่น spot เล่น future ขา buy นี้แนวทางที่2เนี่ยนะครับ ทำไมครับท่าน รอให้ทำไมครับ ตัว ราคาเนี่ยนะครับมันมีการเบรกขึ้นไป ไอ้มันมีการเบรกลงมา แต่ท่านภาพของการเบรกลงมาเนี่ยการที่จะกลับขึ้นไปได้เนี่ยนะครับก็ มันก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่ว่ามันก็น้อยน้อยมากเหลือเกินการที่แบบว่าเบรกลงมาเสร็จแล้วเนี่ยทำไมฮะจะ กลับขึ้นไปสู่โซนเลยถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่ว่ามันก็ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะฮะ ก็ยังคงต้องรอสัญญาณการกลับตัวนะครับ เบรกลงไปนะครับแล้วก็รอสัญญาณการกลับตัว นะครับแล้วถึงจะเปิดหน้า buy นี่ครับ เปิดหน้า buy อันนี้แนวทางที่2นะครับแต่ถ้าท่านเปิดเนี่ย ท่านก็ต้องสังเกตถ้าเป็น step เนี้ยนะครับทิศทางเนี้ยท่านต้องสังเกต การให้ดีๆเลยว่า อนาคตข้างหน้าเนี่ยนะฮะมันมีการกลับตัวณตรงบริเวณ trend line หรือเปล่า trend line ตรงนี้ถ้ามันเบรกมาแล้วเนี่ย trend line ตรงนี้จากแนวรับจะกลายเป็นแนวต้านนะครับ นะฮะถ้ามันมีสัญญาณการกลับตัวท่านออกไปเลย ท่านออกไปเลยนะครับถือว่าไม่ประสบความสำเร็จ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ หรือทำไมครับ หรือไม่รู้แหละนะฮะ ไม่ ทำไมฮะ ไม่รู้แหละว่ามันจะเป็นอย่างไรใช่ไหมฮะ ท่านบอกว่า เราเอา safe safe ดีกว่านะครับเอา safe safe ดีกว่าอาศัยจังหวะมันต้องมีการย่อแหละ ตรงช่วง ในโซนกรอบแนวรับสีเขียว นะครับ รอให้ตัว Anchor เนี่ยนะครับมันปรับตัวลงเข้ามาอยู่ใน โซนกรอบแนวรับสีเขียวครับแล้วถ้าทำไมครับ เราค่อยเปิดหน้า buy นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน3 step 3แนวทาง นะฮะ ประมาณนี้ลักษณะนี้ นะครับ ก็ อันนี้เป็นแนวทางในการเทรดของคนที่เล่นฝั่ง buy ฝั่ง spot ระยะสั้นนะครับ นะฮะ สำหรับ future ขา sell เนี่ยนะครับก็ ตรงเป็นในทิศทางตรงกันข้ามเลยนะครับเป็นในทิศทางตรงกันข้ามนะครับก็คือว่า เราเนี่ยนะฮะจะต้องทำไมครับ เราจะต้องรอให้ภาพนี้มันเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ภาพที่1นะครับ เบรกลงไปเลยนะครับ เบรกลงไปเลยนะฮะ ภาพที่2นะครับ เบรกลงมานะครับ test ลงนะครับ ภาพที่ 2 จะเป็น break rebound ลงนะครับ ภาพที่ 3 ครับ นะครับ ขึ้น นะครับ แล้วก็ลง คนที่เล่น sell มีหลายแนวทางเช่นกันนะครับผม นะครับ จะมีทิศทางอยู่ประมาณลักษณะนี้นะครับ จุดที่จะเข้าท่านก็ลองสังเกตดูเอาละกันนะครับ ก็จะเป็นนะฮะถ้าแนวทางหนึ่งก็จะเป็น จุดที่จะเข้าก็คือจุดนี้เลยนะครับ แนวทางที่2เนี่ยทิศทางที่2เนี่ยจุดที่จะเข้านะครับ ก็ควรที่จะเป็นทำไมจุดนี้เลยครับ นะแนวทางที่3ครับ จุดที่จะเข้าเนี่ยนะครับ นะฮะประมาณนี้ นะครับ เป็นภาพลักษณะประมาณ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมให้กรอบก่อนที่จะไปดูเรื่องของ stop loss นะครับ กรอบ นะฮะกรอบแนวต้านนะครับ ผมขอซูมออก โอเคนะครับ กรอบแนวต้านนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 2.281 นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ 2.28 2.238 นะครับผม กรอบแนวรับโซนสีเหลืองนะครับ 2.198 นะครับ 2.174 นะครับ กรอบแนวรับสีเขียวนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 2.152 ต่ำสุด 2.2 โทษทีฮะ 2.129 นะครับผม นี่ฮะก็จะเป็น แนวกรอบที่ให้เอาไว้ นะครับ stop loss ของคนที่ sell นะครับ ถ้าท่านเปิดหน้า sell ที่ โซนแนวต้าน กรอบสีแดงนะครับ stop loss ของท่านเนี่ยนะครับ ก็ควรจะ ไม่ควรสูงเกินมากนะครับเนี่ยฮะ ให้ นี่ครับ 2.3 นะครับ 2.3 ดอลลาร์นะครับ เป็นตัว stop loss ของคนที่เล่นฝั่ง sell นะครับ คนที่เล่นฝั่ง buy โห คนที่เล่นฝั่ง buy นี่ ท่านเข้าตรงไหนล่ะนะครับ ถ้าท่านเข้าเลยเนี่ยนะครับ ให้ stop loss เลยนะฮะ ถ้า stop loss ของคนที่เข้าในโซน โอเคนะครับ เพื่อนโทรมา <laughs> ช่างเพื่อนก่อนนะครับ นะฮะ คนที่ ถ้าเข้า sell เอ้ยถ้าเข้า buy นะครับณตอนนี้เลยเนี่ยนะครับ ตัว stop loss นะครับ ควรจะนะครับ นะฮะ อยู่ต่ำสุดนะครับของกรอบ ของตัวกรอบ แนวรับสีเหลืองนะครับ หรืออีกจุดหนึ่งนะครับ ฟังให้ดีนะครับ หรืออีกจุดหนึ่งนะครับ อยู่ที่ 2.16 นะครับ 2.16 นะครับ คนที่เข้าออเดอร์นะครับ ฝั่ง buy นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น spot หรือว่าจะเป็นตัว future ฝั่ง buy ก็แล้วแต่นะครับผม stop loss ถ้าเข้าในโซนสีเขียวนะครับ stop loss ของท่านเนี่ยนะฮะ ผมให้นะครับอยู่ที่ 2.11 นะครับ 2.11 ประมาณนี้ นะครับ เนี่ยครับเป็นภาพลักษณะนี้ประมาณนี้นะครับ นะฮะ อ๋อจะมีอยู่ เขาเรียกว่าเป็นทริคหนึ่งนะครับว่าถ้าให้ คนที่เล่น sell เนี่ยนะครับถ้า เมื่อไหร่ที่ ราคาเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะเบรกออกไปได้เนี่ย คือ ผมสังเกตดู เดี๋ยวไปดู ในส่วนของ นะครับตั้งแต่อดีตการนิดนึงนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าทำไมฮะ การที่โอ้โหมันจะเห็นไหมเนี่ย ถ้านักลงทุนอาจจะไม่เห็น นะครับคือ เนี่ยฮะ การที่มันจะลงมาได้เนี่ยนะครับ เนี่ยฮะการที่มันจะลงมาได้เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ว่าอยู่ลงลงเลยนะครับนะมันจะมีการ ลงมานะครับเนี่ยอันนี้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วันที่7นะครับ ลงมานะครับขึ้น พักตัวนะครับขึ้น ลง จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือมันจะต้องมีการพักตัว นะฮะหรืออย่างอันนี้ชัดเลยนะครับ เนี่ยฮะตั้งแต่ อันนี้ตั้งแต่ของวันไหนเนี่ยวันที่9นะครับที่เราพูดถึงไปเนี่ยนะมันเป็นกรอบ sideway ที่ซึ่งเราเน้นกลยุทธ์การเล่นในกรอบ นะครับเนี่ยฮะมันก็จะมีการ swing sideway อยู่ในกรอบนะครับ ถ้ามันคือมันจะพักตัวก่อนแล้วมันจะลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เลยคาดการณ์ว่านะครับภาพลักษณะนี้มันก็คงจะเกิดขึ้นใน อาจจะวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้ หรือวันถัดๆไปนะครับผมก็ไม่แน่ใจต้องรอให้อนาคตเฉลยเพราะทำไมครับมันลงมาแล้วเนี่ยนะครับมันก็ท่านจะสังเกตเห็นว่ามันมีการ swing sideway นะครับระหว่างกรอบ แนวต้านสีแดงนะครับกับกรอบแนวรับสีเขียว นะครับเมื่อไหร่ที่มัน คนที่เล่นฝั่ง sell เนี่ยนะครับเมื่อไหร่ที่มันเบรกตัวโซนแนวรับสีเขียวไปได้เนี่ยนะครับ ท่านยืนพื้นถือ position ต่อได้ นะครับแล้วท่านจะไปออกตรงจุดไหนก็แล้วแต่ท่าน นะครับผมหรือท่านอาจจะรอดูฟ้ารอดูฝน นะครับถ้าท่านสามารถที่จะ ถ้ามันมีจังหวะในการที่จะสวิงขึ้นมานะครับแล้วท่านสามารถทนได้ ท่านก็ทนต่อนะครับเพราะว่าภาพโดยรวมแล้วเนี่ยมันยังเป็นขาลง นะครับแต่ณวันนี้นะครับก็เน้นกลยุทธ์การเล่นในกรอบ นะครับจะดีกว่านะครับ จะดีกว่านะฮะ คือเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเบรกเมื่อไหร่นะฮะ โอเคนะครับผม ก็สรุปนะครับคนที่ เป็นนักลงทุนนะครับสาย spot เนี่ยนะครับ ก็ยังคงต้องรอต่อไปนะครับผมแต่ถ้าเป็น ท่านนักเก็งกำไรนะครับเล่นสั้น spot future ขา buy นะครับผมก็ เล่นในกรอบ ตามที่ผมให้ไว้นะครับเช่นเดียวกันกับท่านนักลงทุนที่เล่นฝั่ง future ขา sell นะครับก็เล่นตามกรอบ นะครับที่ผมให้ไว้แต่ก็จะมีข้อแม้อยู่ว่าถ้ามันมีการเบรกลงมาได้แล้วเนี่ยนะครับท่านก็ run position ต่อได้ครับผม นะครับประมาณนี้ ครับก็หวังว่านะครับแผนในการเทรดในวันนี้นะครับของ Anchor ก็จะเป็นประโยชน์กับท่านนักลงทุนนะครับไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้ไม่พลาด แผนการเทรดดีๆอย่างนี้ได้ทุกๆวันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ